โอ้ พาสมาชิกมาเที่ยวจ้าโอ้เก่งมากเลยลูกใครวะ ใครอะเอาลูกใคร
มาบ่เบิดเด้นี่ครับยังหลายอยู่
<laughs> พาว่ามาหมดเลย
ครับ
โอ้ลูกหลานหลาย
โอ้ นั่ง
หลวงตานั่งเราไหว้พระอรหังให้หลวงตาดูก่อนอรหังว่าว่าว่าได้ไหม
นั่งจังซี่ก็ได้อยู่บ่ครับ
ว่าได้ไหม เอาว่าอรหังสัมมาพร้อมกัน
อ้าว
อรหัง
อาหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัม
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
กราบลง
กราบพระพุทธเจ้ากราบลงเออ อ้าวสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบพระธรรม เออเก่งมากเลย สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบพระสงฆ์ อาว่าตามหลวงตาว่าตาม เราจะไหว้คุณพ่อคุณแม่อีกทีหนึ่งเอาว่าตามมาตาปิตุ
มาตาปิตุ
ว่าว่าว่าตามมาตา
มาตา
ปิตุ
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 คุณัง
คุณัง
อะหัง
อะหัง
วันทามิ
วันทามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กราบวันทา
กราบวันทา
บิดามารดา
บิดามารดา
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
อ้าวกราบลงกราบคุณพ่อคุณแม่กราบลงตรงนั้นแหละระลึกถึงพ่อแม่พ่อแม่ยืนอยู่ข้างหน้ายืนดูเรากราบอยู่ไหนไหม เขาจะดีใจมาก เขาจะดีใจมากถ้าเราให้ความเคารพกับเขาอย่างเอาเงยขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นเออบ่แม่นลุกขึ้นนั่งลงหั่นนะ
อ่าเงยขึ้น นั่งนั่งอยู่นั่นแหละ
นั่ง
ลูกลูกลูกใครใครไม่มีพ่อไม่มีแม่บ้างยกมือขึ้นใครไม่มีพ่อไม่มีแม่ มีกันหมดทุกคนนะนะ
นั่งลง นั่งลง
วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาไหม ใครคนไหนคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่นั่นน่ะเขาอยากให้เราเป็นคนดีเขาเลี้ยงดูเรามาใครให้ให้เสื้อผ้าใครให้เสื้อผ้า
ฟังฟัง ฟังฟัง
ใครให้เสื้อผ้านี่ใครให้ ใครให้
ตอบ
ใครให้เงินมาซื้อ
แม่
แม่เออคนนู้นล่ะใครให้เสื้อผ้าที่ใส่อยู่นี่ใครให้
บอก
แม่เหมือนกันเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนเนี่ยเขาช่วยกัน เพราะอะไรเขาจึงให้เรา เพราะทำไมเขาจึงให้เรา
เพราะว่าเขารัก
เออเพราะเขารักเราใช่ไหม เออแสดงว่าแล้วแล้วหนูหนูรักคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ
รัก
แล้วใครดื้อบ้างเนี่ยนี่
เขาเลี้ยง
ใครดื้อ ใครดื้อบ้าง
ไอ้ดื้อยกมือขึ้น
ที่พ่อแม่พูดแล้วไม่ไม่ฟังกันนะ เขาบอกว่าอย่าทำอย่าทำแล้วก็เดินเฉยแล้วไม่ได้ยินเลยทำลูกเดียว
ไม่มี
โอ้เก่ง ไม่มี แน่แสดงว่าเก่งลูกเก่งมาก พ่อแม่เป็นครูสอนคุณคุณพ่อคุณแม่สอนว่ายังไง ดีไหม
ดี
โอ้โห
เอออยากให้เราเป็นคนดีเขาจึงเป็นครูคนแรกที่อบรมแนะนำสั่งสอนเรา
อย่าดื้อนั่งซื่อ
หลวงพ่ออยากเออหลวงตาอยากจะบอกลูกว่า ใจนี่คือของเรานะเนื้อหนังนี่ของพ่อแม่เราที่ให้มาถ้าหนูรักคุณพ่อคุณแม่หนูต้องรักชีวิตหนูให้มากๆที่เขาบอกเรานะเพราะเขาเป็นห่วงเรา เขาเป็นห่วงเราว่าเราจะไปดื้อไปด้านสันดานเลวเพราะใจเราเน่ะ มันเอาเอาตัวเรานี่แหละไปดื้อ ไปกินไปเที่ยวไปเล่นแต่ตัวนี่เป็นของพ่อแม่เขาจึงห่วงเขาจึงอบรมแนะนำสอนนั้นว่ากราบอาจารย์อีกทีนึงว่าตามปนมมือขึ้น
ยกมือขึ้นลูก
ปนมมือขึ้นสวยๆว่าตามอาจาริยะ
อาจารย์ยะ
อาจาริยะ
คุณัง
คุณัง
อะหัง
อะหัง
วันทามิ
วันทามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
กราบวันทาครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
เอากราบลงทีหนึ่งกราบลง
กราบลงกราบลง
เนี่ยเอาเงยขึ้น ลูกตั้งใจต่อหน้าพระพุทธเจ้า ตั้งใจพนมมือแล้วก็ให้คำภาษาพระก็เรียกให้สัจจะตัวเองว่าข้าพเจ้าจะเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่
พนมมือขึ้นลูก
ครูบาอาจารย์ว่าว่าตามข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าบอกครับ
ข้าพเจ้า
จะเป็นคนดี
จะเป็นคนดี
ของพ่อแม่
ของพ่อแม่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ประเทศชาติบ้านเมือง
ประเทศชาติบ้านเมือง
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสอน
ตามคำสอน
ของคุณพ่อคุณแม่
ของคุณพ่อคุณแม่
จนกว่าชีวิตสหาไม่ จนกว่าเราจะจากโลกนี้ไป
จนอาจะจากโลกนี้ไป
สาธุ
สาธุ
สาธุ เออเก่งมากเลยเออ เอาแค่นี้เอามากไม่ได้นั่นน่ะหลวงตาอยากจะบอกลูกว่า ทำชั่วแล้วเขาจะไปนรกทางโน้น
เห็นบ่
ลูกลูกไปเห็นเมืองนรกหรือยัง
เห็นแล้ว
น่ากลัวไหม
น่ากลัว
คนดื้อเนี่ยไปตกนรกแล้วยังพอยังยังจะมาเป็นเปรตอันนี้อีกนั่น เนี่ยเป็นเปรตเนี่ยเปรตมันไม่ไม่ไม่มีแต่มันหิวมันลำบาก อยู่อย่างลำบากก็เรียกเปรตอย่างเงี้ย เนี่ยเปรตอย่างเงี้ย อันนี้คนทำดีก็ไปสวรรค์โอ้นางเมืองสวรรค์ สวรรค์ชั้นจาตุมเนี่ยจาตุมเขากำลังสร้างเทวดาสวรรค์ผู้รักษาชั้นจาตุมมีเวสสุวรรณวิรุณหกวิรุณปักษารธานเขากำลังทำช่างก็กำลังทำเทวดาดูดูดูเมืองมนุษย์เนี่ย เขาจะคอยปกปักรักษาเราไปทำอะไรทำดีทำชั่วยังไงก็ไปจะบันทึกเอาความดีความชั่วเราไปคุยกับพระพระอินทร์เนี่ยชั้นที่สองที่เจดีย์ นั่นเจดีย์นั่นแหละ อันลูกจะต้องเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่เข้าใจ ใครเคยมาบ้างนี่เคยมาบ้าง คนที่เคยมาเออนี่น่าจะเคยมาในนี่ แต่นุ้นนุ้นไม่เคยมาใช่ไหม เคยมาแล้วโอ้ ก็เลย โอ้เก่งมากเลยขนาดเก่งมากอ่าคนนี้อยู่โรงเรียนปไหน
มะลิบอกสิลูก
หนูหนูอยู่โรงเรียนปไหน ผู้ชายเนี่ย
มะลิอยู่พ่ออนุบาลนะลูก
ป ปสี่ครับ
ปสี่แล้วโอ้คนที่สอง
อนุบาลไหนสาม
ป
ปสี่
ปหนึ่ง
ปหนึ่งเอ่อปหนึ่งอนุบาลจบไปแล้วเขาอนุบาลจบแล้ว อยู่โรงเรียนไหน
ภาษา
ภาษาตอบที่ลูก
ฮะ ทำไม
รู้มะลิโรงเรียนไหนบอกไม่ตอบด้วยลูก
อยู่โรงเรียนไหน โรงเรียนชื่ออะไร
มะลิ โรงเรียนอุทิศวิทยาอุทิศ วิทยาอะไร
รัตนะนั่นเหรอ
ครับผม
อ๋อ โรงเรียนอุทิศวิทยาอ๋อโรงเรียนรัตนะ ปกติหนูหนูไม่ดื้อใช่ไหมลูกอ้วนๆเนี่ยจะไม่พูดยากเหลือเกิน ฮะ
อ้วนๆอยู่ปะไหนอ้วน
ตาทำงาน
ตอบตอบลูกบอกเลย
เออ นั่งดีๆนั่งดีๆแล้วแล้วหนูจะเป็นคนดีต่อไปนะ ถ้าดื้อเรามันจะไปไปทางโน้นครับเนี่ยข้างหลังนี่ก็จะเป็นทำเมืองนรกคนไหนไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็จะลงนรกอยู่มืดๆหลวงตากำลังทำรูปปั้นมันยังไม่เสร็จ ตอนนี้น่าจะได้หยุดทำแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว แก่เยอะ <laughs> ไม่ทำ วันหลังก็พากันมาเที่ยวบ่อยๆแล้วจะได้เตือนใจตัวเอง นะเข้าใจ เข้าใจแล้ว ก็เวลาพ่อแม่พูดก็อย่าดื้อเชื่อฟังพ่อแม่นะหลวงตาให้พรวันนี้เอาลูกมีความสุขนะ พอพูดมากแล้วจะไม่ค่อยเข้าใจเอาแค่นี้แหละภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านรักขันตุสัพพเทวตา
จ้าครับผม
ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สทาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ลูกทุกผู้ทุกคนเทอญสาธุสวย สาธุดังๆสาธุพร้อมกัน เออสาธุแปลว่าดีแล้วเออ อ่าจะไม่ดื้อแล้วเป็นคนดีแล้ว มีอะไรอยากจะถามไหมอยากจะถามหลวงตามีอะไรอยากถามถามได้ ถามถามไหม ถามหมด แสดงว่าหนึ่งไม่รู้เรื่องจะถามก็ไม่ถาม สอง ไม่กล้าจะถามก็ไม่ถาม หรือไม่ไม่รู้จะถามอะไรใช่ไหม อนุบาลป สี่ ป ปหนึ่งแล้ว ทั้งหมดนกอยู่โรงเรียนเดียวกันไหนลูก
ตอนนี้อยู่ศูนย์อยู่ครับน้อยสองคน
อ๋ออยู่ศูนย์อยู่
ตัวนี้โรงเรียนประถม
เนี่ยอ้าวตอนนี้เอาโชคดี โชคดีนะ
อากราบหลวงตาได้ละลูก
กราบก่อนเออกราบสามเทือ
เอ อเนี่ย
สามเทือ
การการทำเนี่ยไม่เหมือนไม่เหมือนพูดนะลูกนะ จะเก่งขนาดไหนเป็นวิศวกรผู้ออกแบบอะไรก็ตามถ้าไม่เคยทำเลยนี่จะทำไม่เป็น เหมือนกันถ้าลูกรู้ว่าดีอย่างนั้นนี้ลูกไม่เคยทำเลยก็ไม่แต่ตอนนี้ลูกทำเลยจริงๆนั่นเองก็เรียกว่านี่ก็เลยทำเลยจริงๆนะเข้าใจ
แผลแต่
ว่า เป็นอย่าง
ครั้งแรกหัวใจหัว
อืม
เขียนดอกเขียนของ
ว่า โอ
มาไปไป้
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ อ๋อนี่ย่านเด็กๆกลัวนะ
แล้วกล่องแล้วกล่อง
นี่แหละอ่ามาพาลูกหลานมาก็เหมือนกันสอน ว่าทำความชั่วแล้วมาเป็นอย่างนี้เนาะ
สู้ ให้หลงดี
ลูกหลานก็จะได้จดจำ
มา
อ่าจดจำในจิตของเขา พอโตมาเขาจะได้เป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายว่างั้นเป็นเด็กดี ของชาติของสังคม อ่ามาจากตำบลไผ่นะครับนี่ อ่าลูกหลาน
บอล
ดีมากเลยวันหยุดก็พาลูกหลานมา ครับหลวงพ่อก็มาวันนี้ เป็นพระธาตุเกศแก้วจุลมณี ที่จำลองจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนาะ สวรรค์ชั้นดาวเป็นที่บรรจุพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าที่ทนพาม ทนพามเอาไว้ในมวยผมขโมยไว้ในมวยผมตอนถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า แล้วก็พระอินทร์ท่านไปเห็น เห็นทนพามซ่อนไว้ก็เลยไปขโมยอีกทีหนึ่งเอามาไว้ที่พระธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จนถึงทุกวันนี้แหละก็ให้เทวดาเขามากราบไหว้ทุกวันพระ เป็นประวัติความเป็นมาเนาะลูกหลาน มาเที่ยวชม